แถมยังไม่รู้เพศตัวเองด้วยเพศหญิงเพศชาย
เนี่ย
หรือราอูล
มันก็จะมีผู้ชายบางกลุ่ม เอาคำนี้มาเหยียด LGBT แล้วจริงๆคำนี้ส่วนตัวผมว่าเป็นคำพูดส่อเสียดหยาบคายนะผิดศีลนะครับ ซึ่งอนาคามีบุคคลนะไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าไอ้เรื่องแบบนี้ที่เด็ก8ขวบนะครับมาเถียงผู้ใหญ่อายุ50กว่ามาเถียงผู้ใหญ่ที่จบปริญญา9เนี่ยคนทั่วๆไปที่เขาใช้สามัญสำนึกในการคิดนะเขาไม่มีทางเข้าข้างและเห็นด้วยอยู่แล้วเนาะ
โหรลักยิ้มค่ะหรือว่าอาจารย์ภัทรนะคะเปิดความหมายคำว่าราอูลที่น้องไนซ์พูดแซะแพรรี่มีความหมายส่อเสียดเหยียดเพศ LGBTQ จากกรณีมหากาพย์ดราม่าซัดกันเดือดระหว่างคุณแพรรี่ไพรวัลย์กับอาจารย์น้องไนซ์เทวาจุติและคุณพ่อคุณแม่ของเด็กชายวัย8ขวบผู้ที่อ้างตนเป็นร่างอวตารขององค์เพชรภัทรนาคานาคราชเชื่อมจิตและอย่างรู้ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ให้คุณหนุ่มกรรชัยลบคลิปจากรายการโหนกระแสในเทปเมื่อหลายเดือนก่อนที่หยิบยกประเด็นของตนไปพูดซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เองทางด้านของคุณแพรรี่ค่ะได้เคยออกมาแหกแล้วหลายครั้งซึ่งทางฝั่งของน้องไนซ์พร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ก็ออกมาโต้กลับทุกครั้งทำให้เกิดการโต้กันไปมาอย่างดุเดือดเกี่ยวกับเรื่องของหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าและเรื่องธรรมะต่างๆจนลุกลามนำไปสู่การเหยียดเพศ
พระพุทธเจ้า บอกว่า ผู้ที่ไม่รู้เพศตัวเองไม่สามารถไปบวชได้แต่ทำไมคุณไปบวชทั้งที่คุณยังไม่รู้เพศตัวเองเลยแถมยังไม่รู้เพศตัวเองด้วยเพศหญิงเพศชาย
เนี่ย
หรือราอูล
ต่อมาทางด้านของคุณแพรรี่ค่ะก็ได้ออกมาไลฟ์สดนะคะพูดถึงประเด็นดังกล่าวว่าถ้าเป็นคนอื่นที่เป็นผู้ใหญ่ก็จะตอบได้สบายในกรณีนี้นะคะเด็กนั้นพูดไปเรื่อยจำคำพูดมาจะให้ไปเสียเวลาอธิบายกับเด็กเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรก่อนที่จะทิ้งท้ายถึงเหตุผลที่ออกมาพูดนะคะว่าเป็นเพราะเวทนาสงสารเด็กค่ะที่ควรจะได้เป็นเด็กอย่างสมวัย
เห็นไหมจะปลูกฝังให้เด็กมาพูดเรื่องเหยียดเพศไม่รู้จักเพศตัวเองอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนอื่นดิฉันก็ตอบได้สบายว่าไม่รู้จักเพศตัวเองไปบวชได้ยังไงพระพุทธเจ้ายังห้ามเลยอันนี้มันพูดไปเรื่อยไง เด็กปากมันพูดไปเรื่อยมันจำคำพูดมามันก็พูดไปเรื่อย แต่ถ้าเป็นคนเป็นผู้ใหญ่แบบกันดีมาดีเบตกันดิฉันก็จะอธิบายแล้วจะให้ดิฉันไปเสียเวลาอธิบายกับเด็ก <laughs> มันได้อะไรอ่ะ มันก็ไม่ได้อะไร โดยความรู้สึกนะไม่มีความรู้สึกอะไรเลยนอกจากเวทนาสงสารมันไอ้ไนท์เนี่ย เวทนาสงสารมันมากเลยมัน ก็เพราะว่าดิฉันมองว่ามันได้เปรียบเด็กหลายคนอ่ะถ้าเทียบเรื่องแบบฐานะทางครอบครัวมันพ่อแม่มันน่ะ มันได้เปรียบเด็กหลายคนนะ แต่อะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ว่าทำให้มันต้องมาอยู่ในจุดนี้อ่ะทุกคนก็คิดดูเอาเองก็แล้วกัน แทนที่มันจะเป็นเด็กอย่างสมวัยของมันก็เหมือนตักน้ำรดหัวตอ พ่อแม่มันก็ไม่ได้นำพาก็ไม่ได้ฟังในสิ่งที่ดิฉันแบบ หวังดีเตือนมันเนี่ยดิฉันอาจจะพูดจาผงผางหรือบางคำอาจจะแบบหยาบคายมึงกูอะไรเงี้ยแต่ถ้าฟังสิ่งที่ดิฉันพูดดีๆดิฉันหวังดีกับมันหวังดีกับครอบครัวมันด้วยซ้ำว่าพ่อแม่มันอาจจะเสียใจต่อให้มึงไปแล้วมึงมองลงมาหาลูกมึงมึงก็จะเสียใจ
ซึ่งต่อมาคุณพ่อคุณแม่ของน้องไนซ์นะคะรวมทั้งตัวน้องไนซ์เองด้วยก็ได้มีการออกมาไลฟ์ใน TikTok ค่ะพร้อมกับทนายธรรมราชและคนอื่นๆที่ศรัทธาน้องไนซ์ที่นอกจากจะเคลียร์ประเด็นของคุณหนุ่มกรรชัยแล้วก็ยังได้มีการชี้แจงในประเด็นของคุณแพรรี่เรื่องของการเหยียดเพศว่าน้องไนซ์เนี่ยพูดถึงธรรมวินัยแล้วธรรมวินัยที่น้องพูดเนี่ยก็เป็นเรื่องจริงและที่น้องพูดเนี่ยก็เป็นเพราะว่าแพรรี่ออกมาพาดพิงถึงครอบครัวน้องก่อน
เรื่องการเหยียดเพศครับ อาจารย์น้องไนท์ ครับ
อ๋อ อันนี้วันนั้นน้องพูดถึงอะไรเอ่ย เจตนาของน้อง
ธรรมวินัย
น้องพูดชัดเจนนะคะน้องพูด
เราพูดธรรมวินัยในสงกรานต์ก็ยังไปเต้นกับ ผู้หญิงสองเลย
กับพี่ๆเลยใช่เออใช่ค่ะในสงกรานต์เมื่อวานน้อง
น้องสงกรานต์น้องไนท์ก็
ยังไปเล่นจริงกัน
ยังแบบ
ไปเต้นด้วยกันกับ
เลย
ก็มีความสุข happy นะคะไม่ได้มีเรื่องแบบนี้นะแต่น้องพูดในเรื่องของ
สาวประเภทสองนะครับ
ธรรมวินัย
ธรรมะ ธรรมะวินัยอย่างเดียว
ผมว่าจะมีบางคนจะเบี่ยงเบนนะ
แล้วธรรมะวินัยที่น้องพูดก็เป็นเรื่องจริงเนาะไม่ได้เป็นเรื่องเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าน้องจะพูดค่ะ
พอเขาเราไม่ได้เขาก็จะเอาเรื่องอื่นมาผูกแล้วก็สร้าง เหมือนปิดทองหลังพระ
ก็คือมี
หน้าพระหน้าทำมาดีนะครับแต่ว่าหลังๆ
คือเจตนาที่จะปั่นกระแสเพราะฉะนั้นอย่าปั่นเลยนะคะอย่าทำมันไม่ดีเพราะว่าน้องพูดแค่ตรงนั้นอย่างเดียว
แม่พูดไปก็เท่านั้นยังไง จิตที่ไม่ดีจิตดำก็ต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้ว
แต่เราชี้แจงให้คนที่เขาไม่ได้ฟังรับฟังไงเพราะว่ามีพยายามบิดเบือนแล้วก็ ตอนนี้มันจะทำให้เราเห็นเลยว่ามันมีทีมหรือกระบวนการที่ขึ้นมาเพื่อที่ต้องการจะใส่ร้ายน้องจริงๆนะคะเพราะว่าเจตนาที่น้องพูดคือน้องพูดในเรื่องของธรรมวินัยอย่างเดียวไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอื่นนะคะแล้วที่น้องพูดเนี่ยเพราะว่าแพรรี่พาดพิงทางครอบครัวน้องก่อนน้องถึงได้พูดทั้งที่ก่อนหน้านี้น้องบอกแล้วว่าไอ้ที่ผ่านมาน้องไม่ได้สนใจแต่ถ้าทุกคนจำได้ว่าในการไลฟ์สดครั้งแรกเนี่ยน้องพูดชัดเจนว่าที่น้องจะต้องพูดถึงคุณกรรชัยเนี่ยเพราะว่าคุณภาพหรือว่าการพาดหัวข่าวของคุณกรรชัยเนี่ยที่ไปอ้างนะคะแล้วให้ข้อมูลเท็จว่าน้องบอกว่าน้องเป็นพระพุทธเจ้ามาเกิดเนี่ย คุณยังไม่ยอมรับนะคะน้องก็เลยต้องออกมาพูดแล้วก็ทวงถามความรับผิดชอบ
ไม่จริง 3-4 เดือน
คืออาจารย์น้องใช้คำว่าคนไม่รู้เพศ
อืม
คนไม่รู้เพศก็หมายความว่าวันดีคืนดีก็แต่งชายวันดีคืนดีก็แต่งเกย์วันดีคืนดีก็ใส่วิกอันนี้คือว่า
อืม อืม
เป็นผู้หญิง
ตกลงคุณจะเอาเพศไหนแน่ในความหมายของอาจารย์น้อง
ใช่เห็นด้วย
เป็นเกย์
คือน้องไม่ได้ไปว่าการที่คุณเป็นอะไรแล้วไปว่าให้คุณเสียหายอะไรไม่ใช่แต่น้องพูดถึงธรรมวินัย
คุณก็เอา
และหลังจากนั้นไม่นานค่ะแพรรี่ก็ได้มีการออกมาฟาดเดือดอีกนะคะโดยมีเนื้อหาประมาณว่ามันพูดเหลือเกินเรื่องเพศสภาพของดิฉันกับการบวชเนี่ยพ่อแม่มันกับไอ้ทนวยคนหนึ่งก็ขยันโชว์ความฉลาดน้อยซะด้วยเด็กไม่เคยศึกษาพระธรรมวินัยเลยอ้างเรื่องพระธรรมวินัยเหมือนควายตาบอดบอกทางไปท่าน้ำจริงๆเรื่องเพศสภาพกับการบวชเนี่ยบันเดาะ5ประเภทมันมีเขียนอธิบายไว้ชัดในคัมภีร์สมันตปาสาธิกาและคัมภีร์วิมติวิโนทนีไม่เข้าใจว่าทำไมคนแบบดิฉันต้องมาคอยสีส่อซ้ำๆในเรื่องเดิมๆเรื่องของบันเดาะ5ประเภทที่คุณแพรรี่หมายถึงค่ะท่านผู้ชมตามหลักศาสนาแล้วจะมีเพียง2ใน5ประเภทเท่านั้นที่ไม่สามารถบวชได้1เลยก็คือคนที่ถูกตัดอวัยวะเพศรวมถึงอัณฑะหรือคนที่เป็นขันทีนั่นเอง2คือผู้ที่ไม่ปรากฏเพศเลยตั้งแต่เกิดนะคะเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นกระเทยค่ะก็บวชได้เนื่องจากหากเลือกที่จะบวชแล้วก็จะต้องสำรวมและไม่แสดงความเป็นหญิงนั่นเองเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะนอกจากคำถามของน้องไนซ์ค่ะในเรื่องของการเป็นกระเทยที่บวชแล้วนะคะยังมีบางช่วงบางตอนที่น้องพูดคำว่าราอูลออกมาอีกด้วยโดยทางด้านของโหรลักยิ้มหรือว่าอาจารย์ภัทรก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้หลังมีคนตั้งคำถามว่าได้ยินคำว่าราอูลออกจากปากของน้องไนซ์โหรลักยิ้มค่ะได้กล่าวว่าจริงๆคำนี้เหมือนเป็นคำที่เขาใช้เหยียด LGBT น้องเขาพูดถึงแพรรี่ไม่รู้ว่าน้องเขามีเจตนายังไงแต่คำว่าราอูลมีที่มาจากคลิปไวรัลในอดีตซึ่งเป็นการถ่ายคลิปแกล้งคนตามท้องถนนโดยท้าให้ผู้ชายจูบกับสาวสวยต่อหน้ากล้องเมื่อมีการจูบกันแล้วสาวสวยคนดังกล่าวเนี่ยจะเฉลยด้วยการพูดชื่อของตัวเองใส่ไมค์ว่าราอูลด้วยเสียงที่เหมือนผู้ชายและสะใจที่ได้แกล้งคนสำเร็จส่วนคนที่โดนแกล้งส่วนใหญ่ไม่รู้มาก่อนว่าสาวสวยที่เห็นนั้นคือสาวประเภท2ทำให้ต่างมี reaction ที่เหวอนะคะแล้วก็ตกใจซึ่งหลังจากที่คลิปดังกล่าวกลายเป็นไวรัลก็มีผู้ชายบางกลุ่มนำเอาคำนี้มาเหยียด LGBT นะคะซึ่งคำนี้ส่วนตัวนะคะทางด้านของโหรลักยิ้มมองว่าเป็นคำที่ส่อเสียดหยาบคายนะคะผิดศีลซึ่งอนาคามีบุคคลนะคะไม่ควรทำค่ะแล้วถ้ามองเรื่องนี้นะคะทั้งหมดเลยเนี่ยน้องอายุแค่8ขวบมาเถียงกับคุณแพรรี่ที่เป็นปริญญา9แล้วก็มาเถียงกับพี่หนุ่มกรรชัยที่อายุ50กว่าผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่พ่อแม่จะมายุยงให้เด็ก8ขวบมาเถียงกับผู้ใหญ่ที่อายุขนาดนี้ไม่ว่าจะดูองค์ประกอบไหนก็ไม่สมควรทั้งคุณวุฒิและวัยวุฒิบางทีพ่อและแม่เนี่ยก็ต้องควรเตือนหรือไม่ก็หยุดให้ข่าวไปเลยเพราะว่าเรื่องแบบนี้คนทั่วไปที่ใช้สามัญสำนึกในการคิดไม่มีใครเขาเข้าข้างแล้วก็เห็นด้วยอยู่แล้วเข้าใจลูกศิษย์ที่นับถือน้องไนซ์ที่เข้ามาคอมเมนต์สุดท้ายแล้วธรรมะเป็นเรื่องที่ศึกษาแล้วได้แก่ตนก่อนที่จะเชื่อฟังใครศึกษาพระไตรปิฎกแล้วจะสามารถแก้ไขปัญหาธรรมบางอย่างในชีวิตของคุณได้อาจจะเข้าใจโดยที่ไม่ต้องไปฟังใครที่คุณไม่รู้เลยว่าเขารู้จริงหรือเปล่า
ได้ยินนายพูดว่าราอู ผมก็ได้ยินเหมือนกันนะ จริงๆคำนี้มันเป็นคำเหมือนที่เขาใช้เหยียด LGBT อ่ะน้องเขาพูดถึงคุณแพรรี่ใช่ไหมก็ไม่รู้ว่าน้องเขามีเจตนายังไงนะครับคำว่าราอูนะครับมันเกิดจากคลิปไวรัลในสมัยก่อนนะในคลิปเนี้ยเขาจะแกล้งเอาผู้หญิงครับมาจูบกับผู้ชายให้ผู้ชายเขิน แล้วก็มาเฉลยทีหลังว่าจริงๆอ่ะไม่ใช่ผู้หญิงนะครับแต่เป็น LGBT
Dale. Yeah. Papi. Yeah. José Miguel, José Miguel y Mor, ¿cómo te llamas? Raúl. ¡Vamos! ¡Mierda!
เหมือนคล้ายๆถามว่าเป็นไงจูบแล้วรู้สึกดีไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ยกไมค์ไปถามผู้หญิงว่าชื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วผู้หญิงก็ตอบว่าชื่อราอูอย่างเงี้ยเหมือนแกล้งอ่ะถ้าเป็นไทยๆก็เหมือนทำเสียงผู้ชายแบบชื่อสมชายค่ะอย่างเงี้ยซึ่งตอนหลังพอคลิปมันเป็นไวรัลอะครับมันก็จะมีผู้ชายบางกลุ่มเอาคำเนี้ยมาเหยียด LGBT แล้วจริงๆคำนี้ส่วนตัวผมว่ามันเป็นคำพูดส่อเสียดหยาบคายนะผิดศีลนะครับซึ่งอนาคามีบุคคลนะไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับแล้วถ้าเรามองเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับน้องเขาอายุแค่8 ขวบ แล้วเขาก็มาเถียงกับคุณแพรรี่ซึ่งเป็นปริญญา9แล้วก็มาเถียงกับพี่หนุ่มกรรชัยซึ่งอายุ50กว่าผมก็มองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่พ่อแม่จะไปยุยงให้เด็ก8 ขวบมาเถียงกับผู้ใหญ่ที่อายุขนาดนี้ไม่ว่าดูองค์ประกอบไหนก็ดูไม่สมควรเนาะทั้งคุณวุฒิทั้งวัยวุฒินะครับบางทีพ่อแม่ก็ควรจะเตือนนะครับหรือไม่ต้องให้ข่าวไปเลยนะมันจะได้ไม่เกิดกระแสต่อต้านในสังคมนะครับเพราะผมเชื่อว่าไอ้เรื่องแบบนี้ที่เด็ก8 ขวบนะครับมาเถียงผู้ใหญ่อายุ50กว่ามาเถียงผู้ใหญ่ที่จบปริญญา9เนี่ยคนทั่วๆไปที่เขาใช้สามัญสำนึกในการคิดเขาไม่มีทางเข้าข้างและเห็นด้วยอยู่แล้วเนาะซึ่งล่าสุดอะพี่หนุ่มกรรชัยเขาก็ออกมาโพสต์ตอบโต้แล้วเนาะเกี่ยวกับเรื่องน้องไนซ์นะครับก็ลองไปหาอ่านกันดูได้นะครับผมก็เข้าใจนะลูกศิษย์หลายๆท่านที่นับถือน้องไนซ์ก็มีเข้ามาคอมเมนต์กันบ้าง คือสุดท้ายแล้วนะครับธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องศึกษาเราได้กับตนก่อนที่คุณจะเชื่อใครฟังใครนะครับศึกษาธรรมะอ่านพระไตรปิฎกแล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับแล้วคุณอาจจะสามารถไขปัญหาธรรมบางอย่างในชีวิตของคุณได้นะครับคุณอาจจะเข้าใจโดยที่ไม่ต้องไปฟังใครเชื่อใครโดยที่ไม่รู้ว่าเขารู้จริงๆหรือเปล่านะครับผม
ก็เรียกได้ว่างานนี้นะคะ คงทำให้ใครหลาย ๆ คนเข้าใจบริบทของคำว่าราอูลมากขึ้นแล้ว ว่าเป็นคำที่ไม่เหมาะสมนะคะ และส่อเจตนาเหยียดเพศ ทางที่ดีค่ะสงสัยหรือว่าอยากจะแซวใครเนี่ยเลี่ยงใช้คำนี้น่าจะดีกว่านะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Top DARA และแพลตฟอร์มอื่น ๆ ของ Top DARA นะคะ